สบายดีพี่น้องจุกุทุคนที่กำลังขาาวบนขา่าส้มทั้งสองสองิกาซาแนวม่เนี่เลิกจากบุญบานฑเออเลิกจากบุญกองเขาหลังจากเป็นตอนใบขึ้นมาเสียงโชกเชียงหลาบขอพรเพงบาลมีกับบนบุญที่ได้ส้างมาเนาะเอาบทสีให้ตัวเด็ดปันไดมามาลุ่นมาเฉียงเบงน้ำกันชะก่อน มานำเบึงเนาะว่าเพิ่นนี่ได้มีขวานผาผานำพอมอเพิน่นถือว่าเด็ดชมจริงอ่ามาเชียงเมืองนำกันอ่าตอนนี้เราก็เดินทางมาหอดเออขึ้นหอดเทือนพอมอเพินเน่นนะเพิ่นก็ได้ตกแต่งขันเนาะแล้วก็เชื่อเชิญอามาเบึงนำกันว่าเิ่นจีปรกกากฏได่เลย ยาผ่าเจ้าแทนเนอเอ้ยมเลยเอ่อเป็น้าผ่าเลยขวานนี่มั้ยอันนี้มาเชียงเชียงดวงได้นี่เชียงดวงขวานผ่า mà lại là chữ chiều đây mong ơn vào này là buổi chiều này bỏ một mở mờ rồi bluetooth, ai bằng lái con này, là chụp quan khạp, ฟันเทวดาแล้วนี่แหละให้มาบอกโตคงได้บหรลมือหวยห้องนี่ลูกหลานวันที่สิบหกไทยกัากัวให้ปรากฏบอกก่อนกเลให้ปรากฏเลยอยู่ทางในทางอยู่กัโชคกใหม่ก็ได้ให้ปรากฏออกมาแกชุกกาใหม่ยงจานเพียง ขอยบังนี่เอาปินพุนปินพี่อาจารย์วะจากอาจารย์เพียงและก่อนผาผ่าอาจารย์นั้นพี่ชังอาจารย์กำมพาพี่น้อยกำมพาพี่น้อยกัมพาพี่น้อยบ้านสะพานชัยาะพานชัยเล็กเด็กเฮ้ยบิังเอาเด้ออยากเชียงเลขเชียงหวย

มันนี้วันที่ชีพภกาพพี่น้อยดันกราพี่น้อยวะ้าน่จฟันใช้มัี่ฟันทองคว้านมควนนันพญานนลงมากหากมาปะวาแจ้งแม่เฮ้ยซีืนชามเงนี้ออกเลยเลยได้แล้วมีฟงไว้เลยอ่าฮะับราิ่น เอาเงี้ยเจ้าเอาเง้ยเจ้าเลยเจ้าาเหี่ยวในบ่ไมเท่าเจ้าพอเจ้าพอชุนชามมันนี้เออเทหกเลข่ากเลข่หมด้เยขับห้าฟางอย่าฮ้าาฮ้าฮ่าโอ้ยบ้าเฮ้กเอาคุเเป้นในหูในตาอยู่เชยอยู่ในบกอยู่ในหูกะบังมดสิ

ารมันก็จะพิจาราต่าพามคจับแล้วพามงนึงมัน้องไัเยอเลนะมระหารจับชามโตเลทเห็นหมดเยเอ่เดียที่เหลือมาเยะ่อนนะหาหร่าัางมาาก็ัวตอบดินมากมากมากอยู่